ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 13 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ โคชูการ์นาโชน่าตื่นเต้นมากกว่าแอนโทนีนะ โดยทางแอนดี้โคนะฮะอดีตกองหน้าของทางแมนยูยกย่องว่าอาริอันโดการ์นาโชเป็นนักเตะที่ทำให้ตนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าแข้งค่าตัวแพงอย่างทางแอนโทนีอีกนะซึ่งดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาก้าวขึ้นมาเล่นได้อย่างน่าประทับใจในช่วงสั้นนี้โดยการทำไปถึง 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จาก 14 เกม ส่วนแอนโทนีที่เพิ่งย้ายมาทำไปแล้วทั้งสิ้น 5 ประตูจาก 16 เกมรวมไปถึง 2 ประตูจาก 2 นัดหลังสุดนี้เมื่อถูกถามว่าใครมีศักยภาพมากกว่ากันทางโครได้กล่าวนะว่าการ์นาโชทำให้ผมนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าถ้าจะได้ให้พูดตามตรงนะผมคิดว่าเขาดุดันทีเดียวนะตอนที่มีบอลและเขาเองก็มักจะต้องการดึงคนอื่นเข้ามาด้วยจี้ใส่คู่แข่งอีกต่างหากเลี้ยงผ่านกองหลังและก็ครอสบอลหรือสับไก่ในฐานะกองหน้าอย่างผมเมื่อคุณมีปีกแบบนี้คนที่ต้องการบอลนั่นทำให้ผมนึกถึงประตูเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในเกมผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์จริงๆและผมอยากจะเห็นเขาลงเล่นมากกว่านี้ในช่วงซีซั่นนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอริกคันโตนาแนะผีตามรอยหงส์ในตลาดนักเตะนะโดยทางเอริกคันโตนาตำนานนักเตะของแมนยูชี้มาว่าตอนนี้ผู้เล่นที่ดีที่สุดนั้นไม่ต้องการจะย้ายมาร่วมทีมโดยยืนยันว่าทีมเก่าของตนนั้นต้องเดินตามรอยลิเวอร์พูลในการลงเตะตลาดนักเตะในครั้งนี้โดยปีศาจแดงทำผลงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากกับการใช้เงินไปมากกว่า 200 ล้านปอนด์ในตลาดซึ่งทางคานโตนาก็มองว่าตอนนี้นักเตะระดับโลกเนี่ยไม่ต้องการจะย้ายมาเล่นในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดและทีมต้องฉลาดในการซื้อผู้เล่นในครั้งนี้นักเตะที่ดีสุดนั้นไม่ต้องการจะมาอยู่กับทางแมนยูพวกเขาต้องการจะไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรอัลมาดริด พวกเขาต้องฉลาดกว่านี้เหมือนกับตอนที่ซาลาห์และก็มาเน่มาที่ลิเวอร์พูลนะพวกเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่พวกเขาเองก็เห็นว่าสามารถเล่นด้วยกันได้มันเป็นเรื่องยากในอังกฤษดูซิว่าลิเวอร์พูลรอคอยแชมป์มานานแค่ไหนแล้ว 30 ปีไหมกับทางแมนยูไนเต็ด 26 ปีที่บริตอนนี้ผมอยู่ 18 ปีคุณไม่อาจจะชนะได้ตลอดนะแต่คุณต้องเล่นด้วยทัศนคติที่ดีนั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าทางที่คันโตน่าแนะนำนี้จะเข้าหูไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับวิเคราะห์พรีวิวศึกฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนยูปะทะกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยทางแมนเชสเตอร์นั้นฟอร์มกำลังติดลมบนนะฮะชนะรวดไป 6 นัดติดต่อกันนับตั้งแต่กลับมาจากช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกโดยล่าสุดนั้นพวกเขาเพิ่งจะอัดชลาตันในเกมคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปถึง 3-0 ขึ้นนำเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์รายการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยส่วนในลีกผลงานจัดว่ายอดเยี่ยมชนะไปรวด 4 เกมติดต่อกันขยับขึ้นมารั้งอันดับ 4 มีแต้มตามหลังจากฝูงอยู่ถึง 9 แต้มเท่านั้น ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะสะดุดพลาดท่าพ่ายต่อทางเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแบบสดๆร้อนๆขณะที่ในเกมลีกพวกเขายังคงอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์อย่างดุเดือดเป็นรองจ่าฝูงมีแต้มห่างจากทางอาร์เซนอล5 แต้มทิ้งห่างคู่แข่งในเกมนี้อย่างแมนเชสเตอร์อยู่เพียงแค่4 แต้มเท่านั้นโดยคู่นี้จะเตะกันในวันพรุ่งนี้เวลา 19:30 น.ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดส่วนผลงานทั้งนัดหลังสุดของทั้งสองทีมในครั้งนี้ก็ทางฝั่งทางแมนยูนั้นชนะไป 1 เสมอ 0 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 4 เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้ทางฝั่งทางแมนยูกันก่อนซึ่งทีมของเอริกเทนฮากยังคงต้องลุ้นอาการบาดเจ็บที่ต้นขาของเจโก้ดานโลดที่บาดเจ็บต้นขาว่าจะกลับมาลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ส่วนในรายของเจดอนซันโชที่อยู่ระหว่างการเรียกฟอร์มและดอนนี่ฟันเดอร์บีกที่เจ็บเข่าต้องพักยาวนั้นจะไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะงานนี้ฝั่งทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยมีการรายงานก่อนเกมแต่ว่ามีเพียงแค่บริเวณดีอาร์ชกองหลังตัวเก่งรายเดียวเท่านั้นที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บและจะไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้ส่วนตัวหลักรายอื่นๆที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมกลางสัปดาห์คาดกันว่าจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งทั้งแอเดอร์สันเออร์ลิงบาวฮาแลนด์และก็เควินเดอบรอย ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ทางฝั่งแมนยูนั้นก็จะมีดาบิด เด เคอา กองหลังก็จะเป็นวานบิสก้า ลาเฟเอลวาลานลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็ลูกชอส่วนกองกลางก็จะเป็นแอนโทนี อีริกเซนบรูโน่ เฟอร์นันเดส กาเซมิโลและก็แบรดฟอร์ดส่วนกองหน้านะผมก็จะเป็นมาร์ซิยาน ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงทางฝั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็จะมีผู้รักษาประตูแอเดอร์สันกองหลังก็จะเป็นวอลเกอร์ สโตน อาเก้ คันเซโรกองกลางก็จะเป็นกุนโดกัน โรดี้ เดบรอยส่วนกองหน้าก็จะเป็นมาเรช ฮาแลนด์และก็โฟเดน โดยกันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะฮะที่พักหลังเนี่ยดูจะเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหนือกว่าพอสมควรชนิดที่เจอทีไรยิงเละทุกทีแต่เหมือนกับว่าครั้งนี้จะแตกต่างกันออกไปด้วยฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ที่ยกระดับขึ้นมาช่วงหลังแถมความมั่นใจที่กำลังกลับมาเต็มเปี่ยมนั่นช่วยให้ปีศาจแดงนั้นสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาได้บ้างในครั้งนี้โดยรูปเกมนะผมคงเป็นทางบอลใบสีฟ้าที่มาครองบุกเข้าใส่ได้มากกว่าซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเอริกเทนฮากจะยังคงสไตล์การเน้นเกมบุกแลกกับทางซิตี้ในเกมนี้หรือไม่ซึ่งนั่นก็มีความเสี่ยงที่จะโดนเกมรุกอันดุดันของทีมเยือนเล่นงานได้แต่เชื่อเลยนะว่าจุดเด่นของแมนยูในช่วงหลังมานั้นคือเกมสวนกลับและจะใช้การได้ดีก็ต่อเมื่อปล่อยให้คู่แข่งบุกเข้าใส่นั่นหมายความว่าเกมรับของพวกเขาต้องเจองานหนักเป็นพิเศษต้องมาลุ้นกันว่าที่สุดแล้วใครจะเล่นได้ตามแผนมากกว่ากันแต่ลึกๆแล้วเนี่ยยังเชื่อนะว่าเรือใบที่ดูเหนือกว่าน่าจะยังดีพอที่จะมาบุกมาคว้า3แต้มกลับไปได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรยังไงซะเราก็ยังเชียร์แมนยูอยู่ดี เรามาดูข่าวจอมากันดีครับลุ้นเลยเวกฮอสเปิดตัวรุดฮอตรับแน่นคาดไลน์อัพแมนยูเตรียมจะล้างแค้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยวัลเวกฮอสนะฮะกองหน้าชาวดัชมีโอกาสที่ได้ลงสนามเปิดตัวในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์รับมือกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดวันเสาร์นี้หลังนักเตะใกล้จะย้ายมาเล่นกับทางปีศาจแดงแบบยืมตัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วสำหรับทางเวกฮอสเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นนักเตะที่ได้รับสัญญาค้าแข่งกับทางแมนยูจนกระทั่งจบฤดูกาล 2022 โดยสโมสรก็ยินดีที่จะจ่ายเงินประมาณ 2.5 ล้านปอนด์หรือราว 105 ล้านบาทให้กับทางเบสตัสเพื่อจะเป็นค่าชดเชยสำหรับการยกเลิกสัญญายืมตัวจากทางเบิร์นลีย์ต้นสังกัดแม่ของนักเตะในครั้งนี้ ซึ่งเวกฮอสเนี่ยเตรียมจะเข้ามารับการตรวจร่างกายกับทางแมนยูในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคมนี้และทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหามีความเป็นไปได้สูงที่ทางเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์จะส่งเขาลงสนามในเกมกับทางเรือใบสีฟ้าในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ หากจะทำแบบนั้นจริงแมนยูซึ่งฟอร์มแรงเหลือเกินเมื่อชนะไป 8 เกมในบ้านติดต่อกันในทุกรายการจะต้องทำการลงทะเบียนหัวหอกร่างยักษ์ในวัย 30 ปีวันศุกร์นี้เพื่อที่ได้มีโอกาสใช้งานเขาในแมตช์รับมือแชมป์เก่าได้ทันเวลาโดยปัจจุบันเรดเดวิลรั้งอยู่อันดับที่ 4 บนตารางลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีและถ้าหากพวกเขาสามารถเอาชนะทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้แล้วก็จะทำให้แมนยูนั้นไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น สำหรับแมตช์นี้เฮนฮากจะได้ผู้เล่นตัวหลักที่พักในเกมกลางสัปดาห์ศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายกลับมาแบบเต็มอัตราศึกโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด เด เคอาทำหน้าที่เฝ้าเสาเหมือนเดิมในขณะที่แบ็คขวาอารามบิสก้าคงจะได้รับโอกาสในการลงเล่นกันอีกครั้งเนื่องจากจิโก้ดัลโลดมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมถลุงชราตันอาร์เดนติกแม้เทนฮากจะยืนยันแล้วนะว่าจะถอดแข้งชาวโปรตุเกสออกตั้งแต่ครึ่งแรกเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนก็ตามทีแต่การที่เขาเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่จะพักต่อไปก็เป็นได้ส่วนลุคชอนั้นเตรียมกลับมาประจำตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนเดิมแม้ว่าเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นตอนที่ถูกขยับให้ไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟในเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็วูฟแฮมตันวันเดอร์ก็ตามทีส่วนด้านคู่เซนเตอร์ฮาฟเชื่อเลยว่าขนมกินได้นะฮะเชนฮากต้องเลือกใช้งานราฟาเอลวารานกับทางลิซาโดมาชิเนสคู่กองหลังแชมป์โลกในการรับมือกับทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์หัวหอกตัวเก่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่แม็กไวแม้จะทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็คงเป็นไปได้เพียงแค่ยางอะไหล่เท่านั้นส่วนกองกลางนะฮะต้องบอกเลยนะว่าผีแดงนั้นมีตัวเลือกที่อัดแน่นด้วยคุณภาพแต่สำหรับตอนนี้คงจะไม่มีใครที่จะแทนที่คริสเตียนเอริกเซนกับกาเซมิโร่ได้อย่างแน่นอนเพราะทั้งสองคนนั้นทำผลงานได้อย่างเข้าขากันดีและมีส่วนในการสร้างสรรค์เกมโอกาสทำประตูให้กับทางต้นสังกัดเยอะมากเลยนะ ส่วนด้านฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์ต่อไป เพราะการที่แผงมิดฟิลด์มีกาเซมิโร่กับชางเอริกเซนอยู่ข้างหลังเนี่ยทำให้จอมทัพชาวโปรตุเกสสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องพะวงหลังเรื่องเกมรับมากมายนักขณะที่แนวรุกแอนโทนีเองก็ซึ่งฟอร์มกำลังแรงคงเป็นตัวเลือกดีที่สุดแล้วทางริมเส้นฝั่งขวาสำหรับทางมาคัส แรชฟอร์ดที่ตอนนี้ผลงานฮอตซะเหลือเกินเกินห้ามใจเตรียมประจำการทางฝั่งซ้าย ในรายของดร.แรสซี่เนี่ยต้องบอกว่าผลงานดีวันดีคืนช่วงนี้กำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจหลังซัดประตูไป6แมตช์ติดต่อกันทุกรายการแถมยังตะบันไปถึง8ประตูในหลังสุดนะฮะซึ่งสำหรับตอนนี้แรชฟอร์ดนั้นทำสถิติทาบเวนบรูนี่ตำนานกองหน้าของทีมที่ซัดไปถึง8ประตูในโอลด์แทรฟฟอร์ดและถ้าเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เขายิงประตูได้ก็จะทำสถิติแซงหน้าตำนานหัวหอกทีมชาติอังกฤษทันทีส่วนด้านตำแหน่งหน้าเป้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดงานนี้เพื่อตรวจร่างกายเสร็จการลงทะเบียนเรียบร้อยเชื่อว่าทางเทนฮากคงจะจับเวกคอสเนี่ยลงสนามทันทีเพื่อได้ขู่เกมรับที่ค่อนข้างจะเปราะบางของเดอะไบสีฟ้าในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ